ครับคุณสุทธิวัฒน์คุณวรรณศิริครับภาพที่เราต้องการเห็นนะครับก็คือการลงพื้นที่ร่วมกันระหว่างไทยและกัมพูชาเพื่อปักปันเขตแดนนะครับก็คาดว่าจะเกิดขึ้นได้ประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนไปแล้วครับ โดยการปักปันเขตแดนร่วมกันนะครับ หมุดเขตแดนนั้นก็เนื่องจากการลงนามข้อตกลงของการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ เจ บี ซี ไทยกัมพูชาที่จันทบุรีและการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ จี บี ซี ไทยกัมพูชาที่กัวลาลัมเปอร์นะครับเกี่ยวกับการจัดพื้นที่ชายแดนจังหวัดสระแก้วซึ่งในครั้งนี้นะครับหลายฝ่ายก็เชื่อว่ากัมพูชาจะไม่บิดพลิ้วอีกหลังมีการลงนามเกิดขึ้นระหว่างนายกรัฐมนตรีของไทยและกัมพูชาที่มาเลเซียโดยมีประเทศต่างๆเป็นสักขีพยานรวมถึงประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา โดยกระบวนการปักหมุดร่วมกันนะครับของไทยและกัมพูชาในส่วนของไทยนะครับก็เริ่มขึ้นแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมโดยกองกำลังบูรพาโดยเฉพาะหน่วยเฉพาะกิจที่ สิบสอง นะครับพร้อมด้วยพันเอกยุทธพลสุจริตแม่กองสนามสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาก็ลงพื้นที่เพื่อทำความเข้าใจกับประชาชนบ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้วเกี่ยวกับการกำหนดให้มีการปักหมุดชั่วคราวว่าจะเป็นประโยชน์กับฝ่ายไทยและก็จะดำเนินการอย่างรอบคอบเพื่ออธิปไตยของไทยซึ่งเบื้องต้นนะครับจากการคำนวณหลักหมุดที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่บ้านหนองจานถึงหนองยาแก้วต้องทำการวางหมุดชั่วคราวนะครับทั้งหมดประมาณ แปดร้อยสามสิบแปด หมุดเนื่องจากหลักเขตทั้งสองพื้นที่ต้องปักหมุดนะครับทุกๆ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ เมตรเพื่อให้เห็นแนวของแต่ละฝ่ายที่อ้างสิทธิ์จากนั้นก็จะเป็นหน้าที่ระดับนโยบายนะครับที่จะปรับการถือครองพื้นที่ต่อไปโดยการปักหมุดครั้งนี้นะครับจะมีการคำนวณด้วยโปรแกรม จี พี เอส เพื่อให้เกิดหลักฐานในเชิงวิทยาศาสตร์ในขณะที่ลงพื้นที่จริงด้วยนะครับและการลงปักหมุดชั่วคราวก็จะต้องดำเนินการพร้อมกันทั้งสองฝั่งคือทั้งฝั่งไทยและฝั่งกัมพูชาซึ่งมีรายงานนะครับว่านอกจากการทำความเข้าใจกับประชาชนแล้วขณะนี้นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เตรียมกระบวนการนะครับในการส่งข้อมูลไปทางฝั่งกัมพูชาเพื่อให้พิจารณาแนวหมุดในเชิงของเอกสารก่อนก่อนที่ทั้งไทยและกัมพูชาจะร่วมกันลงพื้นที่เพื่อปักหมุดในพื้นที่จริงซึ่งคาดว่าน่าจะดำเนินการได้ประมาณกลางเดือนพฤศจิกายน ส่วนอีกความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจที่บ้านหนองจานวันนี้นะครับหน่วยปฏิบัติการกู้ระเบิดด้านมนุษยธรรมที่หนึ่งร่วมกับกองพันทหารช่างที่สองเข้าเคลียร์พื้นที่เก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่บ้านหนองจานแปลงพื้นที่เจ็ดไร่หรือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตรซึ่งเป็นพื้นที่อันตรายต้องสงสัยใหม่ที่เคยตรวจสอบพบทุ่นระเบิดดักรถถังนะครับซึ่งเป็นการดำเนินต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ที่ได้เริ่มลงมือปฏิบัติมาเป็นวันแรก ขณะเดียวกันนะครับหลังจากการลงนามของสองผู้นำแล้วนะครับจากการสังเกตบริเวณแหล่งการค้าชื่อดังของอรัญญประเทศนะครับก็คือตลาดโรงเกลือครับซึ่งก่อนหน้านี้ซบเซาร้านค้าส่วนใหญ่ปิดให้บริการตั้งแต่มีเหตุการณ์ต่อสู้แล้วก็มีการปิดด่านนะครับปรากฏว่าในขณะนี้นะครับร้านค้าก็เริ่มเปิดให้บริการเป็นจำนวนมากโดยผู้ค้าส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นลูกจ้างชาวกัมพูชาที่ไม่ได้ข้ามกลับไปยังฝั่งกัมพูชาขณะเดียวกันก็เริ่มมีประชาชนนะครับจากต่างพื้นที่เดินทางมาจับจ่ายซื้อสินค้าที่ตลาดโรงเกลือโดยบอกว่า ตอนนี้นะครับที่กล้าเดินทางเข้ามาเพราะเห็นว่าสถานการณ์เริ่มคลี่คลายลงไม่ได้ตึงเครียดเหมือนในช่วงที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามสำหรับความคิดเห็นเรื่องของการเปิดด่านนั้นส่วนใหญ่ก็เห็นว่าต้องใช้เวลาอีกระยะเพื่อพิจารณาให้รอบคอบว่าหลังการลงนามของนายกรัฐมนตรีสองประเทศจะเกิดผลต่างๆขึ้นจริงหรือไม่รวมไปถึง ประเด็นการปักปันเขตแดนที่บ้านหนองจานและบ้านหนองยะแก้วที่ไทยกับกัมพูชาจะทำร่วมกันนั้นจะมีข้อยุติและแก้แก้ความขัดแย้งได้หรือไม่ขณะที่บรรยากาศที่หน้าด่านบ้านหนองจานและบ้านหนองยะแก้ววันนี้นะครับก็ปรากฏว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่มีกลุ่มมวลชนใดๆมาเคลื่อนไหวเลยครับก็เข้าใจว่าคงจะรอดูท่าทีแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องดูครับว่าในวันที่สามสิบเอ็ดที่คุณวีระสมความคิดและก็ชาวบ้านหนองเนี่ยชาวบ้านหนองจานนะครับประกาศว่าจะเคลื่อนไหวนั้นจะมีการดำเนินการอย่างไรเกิดขึ้นหรือไม่ครับ